บัดนี้มาฟังนิทานก้อมเรื่องพ่อกับลูกนอนนาจี่ข้าวจี่ ก้อมกะก้อมกะอีหลีละนิทานเรื่องนี่ก็เลยก็จักสิว่าจังไดนิทานก้อมเนาะอืมพ่อกับลูกนอนนามื้อนั่นกะบ่ได้อุ่นข้าวแล้วบาดนี้บ่ทันเอาหม้อหนึ่งหม้อหยังมานอนนาใหม่ว่าซั่นต่อไปเลยพาลูกจี่ข้าวอืมมันแห้งมากได้บักน้อยจี่ข้าวมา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 ใกล้สิสุกแล้วลงมาพี่ว่าซั่นบอกลูกลูกก็ก้องก้อยลงจากตั้งนั่นน่ะเดี๋ยวกะสุกแล้วพอว่าอืมจี่ไปข้าวหนึ่งข้าวใดก็คุยกันไปนั่นน่ะพ่อกับลูกมื้ออื่นมึงนอนนาน้ำแม่เอ้ยนอนบ้านน้ำแม่มึงได้หานอนนาน้ำกูปะนะมันยากมันซ่านั่นกินบ่อิ่มบ่เต็มคืออยู่บ้านเด้ปะนะพ่อว่าจี่เขาจี่สุกแล้วกับแบ่งกันเฮาบาดเดียวกันมันหิวเป็นเด็กๆเล็กน้อยยังหากินหลายๆพะนะเพิ่นว่าเอาทำนี่แบ่งกันแล้วก็กินตัวบาดดิฮ้อนๆอยู่เนาะก็ทั้งเป่าทั้งว่างแล้วบักน้อยก็เลยพ่อก็กินไปเว้าไปกินข้าวจี้แล้วมันดีแล้วว่าซั่นกินข้าวจี้มันอยู่ดีมีแฮงต่อผู้เฒ่าผู้โอเขาเจ้าว่าพะนะผู้พ่อเว้ากับลูกผู้ลูกกินไปข้าวเดียวกับเบิดบาดดิเดี๋ยวเบิ่งปั้นข้าวจี้พอยังได้หลายอยู่ก็เลยขอพ่ออีกพ่อเบิดแล้วว่าซั่นห่วยก็เบิดไว้ตายมึงเดียวว่าห่านี่แม่ว่าซั่น <laughs> ด่าลูกเอาเบิดก็แบ่งไปว่าซั่นเออหัดกินหลายเล็กน้อยมันจีปึกพะนะเพิ่นว่าผู้พ่อก็กินเล่นกินหัวไปเว้าไปผู้ลูกก็โอ้ยแสบคักหลายโดนๆมันจังได้กินปั้นข้าวจี้เที่ยนึงเนาะเออข้าวเดียวเบิดอีกแล้วพ่อ <laughs> ผู้พ่อบ่ทันเบิดบอกมันคือเบิดไว้แต่บาดนี่ข้าวเดียวเด้งแม่เบิดสองเที่ยแล้วว่าซะผู้พ่อก็จักสิเฮ็ดจังไดแล้วเจ้าของก็บ่ทันได้กินนะขออีกแน่พ่อท่านอีกน้อยเดียวท่านเฮ้ยมันก็ได้กินหลายได้เดียวนี่พ่อว่าท่านเบิดจักน้อยอยู่นี่แม่ท่านเฮ้ยกินหลายๆมันบ่ดีมันอ้วนบ่ดีท่านพ่อก็ฮู้ดอกว่าลูกบางทีมันกินเก่งอะนะธรรมดาแนวกินนี่กันบ่อยากให้ผู้ใดกินทำท่าทนน้ำลายใส่ดิทุยอยู่โดดกินบ่บาดดิท่านเฮ้ยกินคือเก่าปะนะผู้พ่อบาดดิห่วยหามึงพะนะทนน้ำลายใส่ยังกินอยู่บ่วะท่านเฮ็ดจังไดนอเฮ้ยท่านเลยทำท่าทนน้ำลายใส่อีกสองเที่ยอืมถามลูกกินบ่ปะนะฮะกินบ่บาดดิบ่ท่านกินคือเก่าปะนะลูกว่าห่วยหามึงท่านทำท่าทมได้บ่ได้ก็กินคือเก่ากูเฮ็ดจังไดล่ะฮะท่านเรื่องข้ากี่กระเทือแล้ววันลวดอืมฮะกินบ่วะเนี่ยพะนะลูกเดียวเบิ่งว่านี่เห็นแตะกี้กระเทือแอะท่านบ่กินดอกพะนะลูกว่าแม่นอยู่บ่ว่าท่านก้มลงเห็นแตะกี้กระเทืออื้อกินหีแม่นแล้วกูกระเดยพะนะไปเศร้าอิ่มนอน <laughs> ไปตอนแล้วพ่อกับลูกว่าดิจบตอนนี้แล้วนิทานก้อมก็ได้